ไอ้โย everybody listen up มีหมัดก็เอาไปแจกไม่ได้โม้ไม่ได้โม้เดี๋ยวก็ซัดให้ปากแตกไม่ได้โม้ไม่ได้โม้สอกกลับให้หน้าแหกไม่ได้โม้ไม่ได้โม้กาดขอมึงเอาไปแดกไม่ได้โม้ไม่ได้โม้พูดมาได้ปากแตกไม่ได้โม้ไม่ได้โม้เตะหน้าให้ปากแหกไม่ได้โม้ไม่ได้โม้จับตีภูมิแตกไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ตีศอกให้ดั้งแหก
ยับตัวยับหัวยับหัวยับหน้ายับหน้ายับหัวยับตัวยับตัวยับหัวยับตัวยับหน้ายับหน้ายับตัวยับหัวยับยับกันอะไรกันเยอะแยะแต่จะพูดมากไปแต่ก็ล็อกฟันคงมาฟันแพะ ไม่ต้องพูดมากมึงไม่มีคดีเจอกับกูแล้วมึงกันหนีทุกๆทีอยากให้พูดมากอยากให้พูดเยอะคนแบบเนี้ยอย่ามาทำเป็นเลอะเทอะนี่แหละคนจริงพูดแล้วไม่มีวิ่งเจอใครไม่มีชิงเจอพี่แล้วน้องอย่านิ่ง
มีหมัดก็เอาไว้แจก เดี๋ยวก็ซัดให้ปากแตก สอกกลับให้หน้าแหก การขอมึงเอาไปแดก พูดมาได้ปากแตก จะเตะหน้าให้ปากแหก จับตีภูมิแตก ตีศอกให้ดั้งแหก เตะคว่ำมาหลายราย มีบางรายก็ปางตาย มีอาวุธอยู่รอบกาย เจ้าคนนี้น่ะอันตราย
ขี้คุยแต่ไม่ได้ขี้โม้อย่ามาหือหาอย่ามาทำโยกโยแม่ไม้มวยไทยเขาไม่ได้มีเอาไว้โชว์ถ้าโดนศอกกลับน่าจะร้องว่าโอ้ no shit ที่คุณเผลอร้องออกมาเพราะโดนต่อยผมแจกทั้งแข้งทั้งเข่าเอาสาดอาวุธไปกินหน่อยคุณหลบไปทางไหนคุณยังรู้สึกว่าโดนบ่อยยังมีลูกเล่นอีกเยอะที่ผมยังกักไม่ยอมปล่อย
มันต้องมีบางจุดตะโดก็ไปกันที่กันสุดก็เข้ามาเลยแต่กันที่ข้าพยักกันหน้าก็คงไม่ต้องเข้ามาเลยแต่กันไม่เคยอย่าเอาแต่ท่าอย่าเอาแต่หน้าพูดมากไปก็เดี๋ยวก็จัดให้สักข้า